หน้าซีดใช่
เป็นเลยใช่ไหม
ใช่ มาแล้วมาแล้ว
ด้านข้างนี่จอดได้ใช่ไหมครับ
ได้จ้ามีมีมีที่อยู่ใช่ไหม
เนี่ยด้านข้างแฟลตเนี่ย ครับผม
โอเคจ้ะจอดได้แป๊บเดียวนะ
อืม
แต่ถ้านานก็เป็นห่วงเหมือนกันแหละ แต่ตัดเล็บมันแป๊บเดียวไม่นานไม่นานจ้ะแป๊บเดียว
แต่อันนี้ไม่นานใช่ไหมพี่
โอ้โหไม่ได้สัมผัสมานาน
อายุถึงไปข้างเดียวเออ
พี่โอบอย่าชวนเร่งกำลังทำสมาธิ
นั่นเราต้องทำสมาธิกันนะน้องคนตัดเลย
อย่าชวนเร่งอย่าชวนเร่งอย่าชวนเร่ง
เดี๋ยวไม่จวนตี
อืม
เอานะ
อืม
วันนี้ถ่ายคลิปไหมพี่
ถ่ายอยู่จ้ะ
อืมสุดไปเลย
จิกเลย ถ่ายเลย โอ้
โอ้ย
อืม เป็นข้าง
พี่โอบดูไหมน้องตัดได้ไงอะดูลักดิยาวยืดจนทิ่มกันนั่น
อืมอืม ยาวนะ
อ๋อ
นี่ไง
แต่ว่าข้างนู้นไม่ไม่เบื่อได้เลยใช่ปะ
พี่หนูขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
ได้ นี่ไง จุดจุดที่เป็นนะ นี่
อ๋อพี่โอบดูมันมันทิ่มอะ
นี่อันที่ตุยตุยออกมาเนี่ยนั่นแหละ ตรงเนี้ย
อ๋อ
อ๋อมันทิ่มอะแม่โอ้แม่
ตรงนี้เลย ใช่นั่นแหละตรงนั้น
ยอมแพ้
อะ นี่ค่ะ
อ่าพี่เขาบอกว่า
นี่ตรงนี้
ถ้าเกิดน้องแตกแล้วแต่มันยังเจ็บอยู่อะแสดงว่ามันไม่สามารถให้เองได้
นี่จ้ะ ใช่มันลึกเกินไปอืม
อ่าแต่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนิ้วไอ้เล็กๆกันนิ้วเล็กๆของน้องกันถ้าถ้าถ้าน้องแตกไปแล้วอันไอ้นี่มันให้เองได้อันนี้น้องเคยเป็นคือมันจะไม่เจ็บอีกแล้วแต่อันนี้มันให้ไม่ให้เองไม่ได้
อันเนี้ย อันนี้ก็น้องนอกไปไปเลย
มันแตกไปตั้งนานแล้ว
นั่นเลย
อืม
เหมือนเหมือนร่างกายมันก็พยายามจะจะช่วยนะ
ไปซ่อมแซมนะ
ค่ะ
ใช่ มันจะซ่อมแซมของมัน แต่
มัน
สังเกตดูไอ้เนื้อข้างบนมันจะผลัดเซลล์นะ
อ๋อ ครับ
ค่ะใช่ใช่มัน
มันพยายามซ่อมแซมแต่มันซ่อมไม่ได้ทั้งหมดอืม
มันซ่อมไม่ได้เพราะว่ามันหนังมันลอกไปแล้วรอบนึงค่ะพี่
ใช่จ้ะ
เอ้ยแต่ว่าข้างซ้ายน้องก็ไม่ปื้อได้เลยใช่ไหมใช่ใช่
มันยังไม่ถึงเวลาทีนี้แต่รอบรอบที่แล้วมาตัดข้างนี้ค่ะกับพี่
อ๋อฝั่งนู้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สรุปว่าสลับฝั่งเป็นอยู่ตลอดนะนี่นะ
หนูของหนูไม่ต้องยาชาใด
มีโอกาสเป็นได้ทุกเล็บ เพราะทรงเล็บเรามันลงอย่างนี้นะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาตัดก็อย่าไปตัดให้มันกุดมากนะเล็บอะนะ
ปกติหนูตัดแค
ตัดให้มันยาวขึ้นมาหน่อ่ย
แค่ขอบขอบเฉยๆอะค่ะไม่ไม่ได้ไปยุ่งกับข้างๆเท่าไหร่
อืมจ้ะ เพราะว่าข้างๆเนี่ย ถ้าถ้าลงไปผิดแล้วโอกาสเป็นมีสูงแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นขึ้นไป
เอาเอาสักรอบไหมโอ๊
ไม่หรอกไม่เป็นแบบว่าไม่เป็นเลย
เอาให้เร็วชอบเร็วโอ้ยเล็บครบ
เออจะไปใต้ใต้ว่าพอไป
มันพยายามรักษาตัวเองแล้วแต่ว่ามันมันไม่ได้
ใช่ค่ะ มันไม่ได้เพราะว่ามันมีเล็บจิ้มเนื้อเราอยู่ทุกวันไง
ใช่ค่ะหนูก็นั่งนั่งลองลองบีบดูว่ามันหายหรือยังมันก็ยังไม่หาย
จ้ะ ถ้ามันจะหายเนื้อรอบๆอ่ะที่บวมๆอ่ะเราจะรู้สึกได้ว่ามันยุบลง
ใช่ แต่อันนี้หนูเห็นแล้วมันเริ่มม่วงแล้วหนูว่ามันน่าจะช้ำต้องเอามาออก
ใช่จ้ะ ม่วงแล้วมันก็ยังตึงๆใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่ถ่ายไว้พี่ไปลงในเพจไหนพี่
ลงในเพจตัดเล็บขบแล้วก็ใน YouTube ค่ะ
ใน Facebook ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่จ้ะใช่เข้าไปดูได้เออจ้ะแต่ว่าใน
หนูเห็นอยู่
TikTok อ่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบ
ไม่รู้จะลงยังไงใน TikTok
TikTok นะครับ
ใน TikTok มันมันมันโดนปิดมาหลายรอบแล้วอะค่ะก็เลย
อืม
ทำไมอ่ะพี่ว่าเขาเห็นเลือดอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่เขาว่าอย่างนั้นทำดำๆก็แล้วอะไรก็แล้วเหมือนว่าเขาหมายหัวเราแล้วอะ
อืม
เออเหมือนเขาปิดถาวรของพี่มาสามรอบแล้ว
อ๋อ
หนูเห็นเพจอื่นเขาก็ลงกันดุเดือดเหมือนกันนะ
อันนี้พี่ทำเองเหรอครับหรือว่าให้ใครทำให้
อ่าทำเพจน่ะเหรอคะ
เขาทำทำเอง
ครับ
อ๋อทำเองค่ะ
โอ้เก่งนะ
ก็อ่านเอาอ่านเอาอ่านดูใน YouTube กว่าจะทำได้หัวบวมเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ทำง่ายนะคนวัยนี้ทำอะเนาะมันไม่ใช่วัยตามเขาไงเออ
โอ้ยแต่ดีนะพี่ทำ ทำคลิปอย่างนี้ก็สนุกดีนะเอาจริงๆอ่ะ
จ้ะ ก็ทำแต่ไอเรื่องมุมกล้องมุมอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่เห็นนะคะมันก็ไม่ค่อยชัดเจนหรอกเพราะก็ถ่ายเองเนาะ
ครับ
บางคนเขาดูแล้วเขาก็หงุดหงิดมุมกล้องนี่ไม่ได้เรื่องเลยจุดโฟกงโฟกัสไม่ได้เลยเขาก็ว่าไป
อ๋อ อย่างนั้นแหละพี่ พี่ถ้าทำวิดีโอเนี่ยพี่ทำใจได้เลยจะไม่มีใครชมเราทั้งหมดหรอก
ใช่ไหมเออจ้ะจ้ะเออค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็จะมีมันจะยังไงก็จะมีแคมมา
อืม
ก็เหมือนเวลาพวกพวกคนที่ทำทำเพจร้านอาหารอะไรพวกเนี้ยพี่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชมหรอกว่าว่าว่า
ไม่เป็นตรงนี้ไม่เป็นอือฮึ ใช่ไหม
อันนี้
มันมัน
แบบอร่อยหมดอะไร
ยังยังไม่รู้สึกเลยอันเนี้ย
ก็มี เอออันนั้นไม่เป็น
อืม
ยังไม่ชนขอบเลย
นะมันยังไม่เป็นจ้ะถ้าเวลามันจะชนก็ตัดออกน้อยๆนะอย่าตัดเยอะ
คือ
ปกติปกติหนูตัดแค่ตรงเนี้ยเฉยๆอะค่ะ
เออดีแล้วถ้ามันถ้ามันไม่เจ็บก็อย่าไปยุ่งกับมันด้านข้างอ่ะแต่ถ้าเมื่อเมื่อไหร่ที่มันเจ็บอ่ะถึงไปยุ่ง
ถ้า ถ้าเจ็บอะถึงจะมาแต่หนูอะไม่ไม่ค่อยตัดด้านข้างเองเพราะว่าหนูไม่ไม่ชำนาญ
อืม หรือไม่ก็เอายังไงหรือถ้าสมมุติมันเจ็บจริงๆปกติเราเคยไปตัดหนังตัดอะไรอย่างนี้ก่อนไหม
ไม่อยากไป เมื่อก่อนอะไปตัด
ไปตัดตามร้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันดีไหมแบบนั้น
ใช่ ตัดหนังมันรู้สึกว่ามันมันสะอาดดีอะค่ะมันดูเกลี้ยงเกลา
เออแล้วมันเป็นไหมล่ะหมายถึงว่าพอหลังตัดมันเป็นบ้างไหม
เป็น
เออมันก็ยังเป็นนั่นไงมันเป็นอย่างนั้น
เป็น หนูเพิ่งมาเป็นตอนอายุประมาณสักสามสิบเนี่ยเนี่ยเพิ่งมาเป็นตอนสามสิบก่อนหน้าเนี้ยไม่ไม่เคยเป็นเล็บขบเลยแต่เพิ่งมาเป็นที่ที่เป็นไม่ใช่เพราะไปตัดหนังนะคะมันอยู่ดีๆมัน
อืม อืมอืมจ้ะจ้ะ อืมอยู่ๆก็เป็น
มันอยู่ดีมันก็มันก็ขบแล้วมันก็ขบเรื่อย
อืม จ้ะจ้ะ โอเคเนาะมันก็พูดยากอะมันเป็นทรงแนวนี้
ๆแต่โชคดีที่แบบหนูไม่ต้องไม่ต้องใช้ยาชา
จ้ะ
ชิน
ดีกว่าใช่ไหม
ชินเพราะ
เออไม่เพราะเพราะบางคนก็มีบอกเหมือนกันพี่ไม่ต้องฉีดอันนั้นให้
ใช่
เพราะบางทีมันไปโดนแผลปากแผลมันเปิดนะคะ
มันมันมันแสบแล้วพี่
มันแสบแต่ถ้าสมมุติคนที่เขาไม่เหวอะหวะเนื้อแดงไม่เยอะอ่ะเขาจะไม่ค่อยแสบเท่าไหร่
อ๋อ
อ่าถ้าถ้าเกิดว่าฉีดอันนั้นหนูจะกะความเจ็บของหนูไม่ได้ว่าหนูต้องต้องได้เท่าไหร่ใช่
เออ หนูเจ็บหนักเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่อันเนี้ยอันเนี้ยหนูรู้ว่ามันเจ็บประมาณไหน
อ่ะพี่จะได้รู้ไว้ รู้ว่าประมาณนี้ใช่ไหมโอเคจ้ะจ้ะ
ใช่
เออ
ใจพอได้สบาย
ค่ะ
น้ำมันเตือนเนี่ยคนเตี้ยครับ
ใจดังเลย
อ๋อฟัง
เมื่อกี้โดนนินทานะ โดนนินทาบอกอุ้ยถ้าคนจะเป็นลมนู่นคนข้างหลังหนูนู่นว่างั้น
อ่าของหนูไม่ต้อง
เพราะผมเคยไปตัดครั้งหนึ่งแบบครั้งแล้วหลังจากนั้นผมก็เข็ดหลาบอีกเลย
ไม่ยุ่งกับเล็บอีกเลยใช่ไหม
ผมเป็นคนกลัว ใช่ผมเป็นคนกลัวเลือดแต่
ของหนูไม่ต้องรัดรัดรัดยางอะไรเลยค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
แต่โชคดีว่าของผมว่ามันไม่เป็นด้วยแหละ
ไม่ต้อง
ดีแล้วค่ะดีแล้วนะถือว่าโชคดีจ้ะเทวดา
แต่ของเขาไม่เป็น ของเขา
คือครั้งที่ไปครั้งที่ไปตัดอะคือมันเริ่มมันเริ่มแดงๆจริงแล้วมันเจ็บหลายมัน
ให้พร
เป็น
เจ็บเป็นสัปดาห์แล้วมันไม่หายพี่ก็เลย
เป็นหนองเป็นหนองแล้วแต่ของเขารักษาเองด้วยตัวเองได้แต่ของหนูไม่ได้
อืม อืม ดีแล้วดีแล้วอย่าเป็นซ้ำเลยนะเพราะคนขี้กลัวไงถ้าเป็นซ้ำลำบากช่างด้วยนะ
ใช่พี่โอ้ยครั้งที่แล้วผมต้องให้แฟนไปซื้อน้ำให้อะผมไม่ไหว
ยาลมยาดมต้องต้องต้องใส่กันเต็มที่เลยอะ
หน้าหน้าเขาซีดจริงเลยวันนั้น
คือแบบให้แฟนไปซื้อน้ำให้เลยผมไม่ไหว
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ลงให้ดูนะ
ค่ะ เอ๊ะเจ้าแมว
โอ้ย